ลูกคนแรกที่ตื่นทั้งคืนเป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อกินนม กับลูกคนที่สองที่นอนยาวตั้งแต่อายุสองเดือนเนี่ย น้ำหนักขึ้นเป็นกราฟเส้นเดียวกันเลย โอ้โห แล้วฉันอดนอนเป็นปีเพื่ออะไรเนี่ย เทียบกับลูกคนแรกอะค่ะ กว่าจะผ่านสามเดือนแรกไปได้นะ มันมันลำบากมาก เลี้ยงลูกคนเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมง ช่วงที่มันดิ่งหลังคลอด มันลำบากมาก ถ้าไม่ได้นอนประกอบเข้าไปด้วยเนี่ย มันผ่านไปได้ยากมากจริงๆ พอมีคุณพลอยเป็นโค้ช อันไหนที่เราสงสัยอะค่ะ มันถามได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวอะ มีการปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตของเรา ไม่ใช่ว่าโยนตารางมาให้เราแล้วบังคับให้เราทำตามอะไรเงี้ย ไม่ใช่ กลางวันวางไม่ได้ ต้องอุ้มหลับคาเต้า ส่วนกลางคืนก็คือตื่นทุกสามชั่วโมง บางครั้งก็ตื่นลากเป็นชั่วโมง แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าต้องเป็นอย่างนี้ไปไม่รู้ถึงเมื่อไหร่ ชีวิตคงจะไม่ไหวแล้วลำบากแน่ๆ ตอนเนี้ยชีวิตดีมาก สองทุ่มปุ๊บเราวางเขาเนี่ย ภายในห้านาทีเขาหลับช่วงแรกๆที่ฝึกคือ เฮ้ยมันได้จริงๆอ่ะ ผ่านมา สองสาม เดือนก็ยังรู้สึก Amazing ทุกครั้ง หลับสองทุ่มเนี่ยยาวถึงเจ็ดโมงเช้าเลย โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลย หลายๆอย่างที่เราหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตอะค่ะ บางทีเราก็พอจะรู้ว่าเออเด็กมันก็มี pattern การนอนแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ข้อแรกก็คือได้ผลจริงก็ปฏิบัติตามคำแนะนำนำเอาไปทำอย่างจริงจังรับรองเลยว่าได้ผลจริง ข้อสองเรื่องน้ำหนักตัวลูก อันเนี้ยหลายๆคนกังวล ลูกคนแรกที่ตื่นทั้งคืนเป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อกินนม กับลูกคนที่สองที่นอนยาวตั้งแต่อายุสองเดือนเนี่ยน้ำหนักขึ้นเป็นกราฟเส้นเดียวกันเลย ข้อสามคุ้มค่าแน่นอน เวลากับสุขภาพของแม่ที่ได้คืนมา ไม่ใช่แค่สุขภาพกายแต่สุขภาพจิตด้วย อารมณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลงหลังคลอดอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะไปลงกับลูกคนโต แล้วก็สามี แต่พอแม่ได้นอน ก็เฮ้ยเราไม่ได้แย่นี่ ขอบคุณมากที่ทำคอร์สดีๆแบบเนี้ยขึ้นมา save ชีวิต save ครอบครัวเราไว้เลย คิดว่าคุ้มค่าจริงๆที่ได้เรียน